สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel A Aruntiwa นะครับและนี่ก็คือรายการกันพลา Vlog นะครับกันพลา Vlog เนี่ยก็จะเป็นรายการที่ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับกันพลาที่ผมได้ต่อไปแล้วนะครับให้ทุกคนได้ฟังว่าผมมีความคิดเห็นยังไงกับมันบ้างนะครับชอบไม่ชอบมีข้อดีข้อด้อยตรงไหนที่ผมได้พบเจอในการต่อบ้างนะครับก็ถือว่าเป็น ข้อมูลนะครับเป็นประสบการณ์โดยตรงนะครับจากคนที่สะสมแล้วก็ต่อกันพลานะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าบางอย่างเนี่ย ที่ผมได้เจออย่างเช่นพวกประสบการณ์ที่ไม่ดีหรือข้อด้อยของกันพลาบางอย่างเนี่ย ท่านผู้ชมบางคนอาจจะไม่เจอก็ได้นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าผมก็จะบอกเล่าในส่วนของผมใช้ไว้เป็นข้อมูลในการพิจารณาที่จะหาซื้อมาสะสมแล้วกันนะครับสำหรับกันพลาที่ผมจะมาพูดคุยในวันนี้นะครับก็คือกันพลากล่องนี้ นะครับ High Grade 1/144 HEINDREE นะครับ HEINDREE นะครับเป็นกันพลา หมายเลขที่ 16 นะครับ 16 จากซีรีส์ Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury High Grade นะครับก็ออกมา 16 ตัวแล้วนะครับสำหรับกันพลากล่องนี้ก็บางๆนะครับไม่ได้มี ความหนาอะไรมากมายนะครับบ่งบอกว่ารายละเอียดของกันพลาก็คงไม่ได้แบบมากมายอะไรนักนะครับ ถ้าดูจากรูปที่ปรากฏอยู่ตามข้างกล่องเนี่ยก็จะรู้เลยเห็นปุ๊บรู้เลยเนี่ยหุ่นเบ๊นะครับหุ่นเบ๊ไม่ใช่หุ่นตัวเอกอะไรมากมายเพราะว่า คนขับมันยังไม่มีรูปเลย มันไม่มีรูปคนขับให้เราดูด้วยซ้ำปกติพวกกันพลามันจะมีรูปคนขับใช่ไหม pilot ไอตัวนี้ไม่มีนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่า box art ของ The Witch from Mercury เนี่ยสวยจริงๆสำหรับกันพลาตัวนี้ก็มีราคาอยู่ที่ประมาณ 500-590 บาทนะครับประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นราคากลางๆนะครับของ กันพลาในซีรีส์ The Witch from Mercury กันพลาตัวนี้เนี่ยผม ต่อให้ทุกคนนะครับได้ชมกันไปแล้วนะครับในรายการกันดองกันดั้มนะครับตอน High Grade 1/144 HEINDREE นั่นเองนะครับต่อไปเมื่อเร็วๆนี้แหละใครที่อยากชมวิธีการต่อประมาณเกือบๆ2ชั่วโมงนะครับตัวนี้ใช้เวลาในการต่อประมาณชั่วโมง50นาทีนะครับใครสนใจอยากดูก็เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ด้านบนนี้เลยครับ ก็ข้างในก็จะเห็น วิธีการต่อตั้งแต่ต้นจนจบมีจุดไหนเป็นข้อดีข้อด้อยบ้างนะครับผมก็จะบอกไปในไลฟ์นั้นเลยนะครับเข้าไปชมกันได้สำหรับกันพลาตัวนี้เนี่ยก็ด้วยความที่มันเป็นหุ่นเบ๊นะครับเป็นหุ่นเบ๊ รายละเอียดของตัวกันพลาเนี่ยจริงๆก็ถือว่าใช้ได้นะ ใช้ได้เลยในระดับไฮเกรดทั่วๆไปอาวุธหลักๆของตัวนี้เท่าที่เห็นก็คือจะเป็นโล่นะครับมีโล่อยู่ 2 อันนะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลย ลวดลายบนโล่เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ มันคล้ายๆกันแต่จะไม่เหมือนกัน จะสังเกตว่าตรงนี้จะเป็นขีดขีดสี่ขีด แต่ว่าถ้าเป็นด้านซ้ายเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นร่องสลักร่องใหญ่ๆเอาไว้ด้วย ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวเป็นปืนอ่ะ อันนี้คือเป็นปืนนะที่เห็นมันถืออยู่เนี่ย มันเป็นปืนที่ มีตัวทวนคือไอชิ้นสีขาวเนี่ย เสียบเอาไว้ด้วย ซึ่งตัวทวนเนี่ย เราสามารถหมุนได้ หมุนแบบนี้เลย หมุนเป็นทิศทางแบบไหนก็ได้ ดึงออกมาก็ได้นะครับ ดึงออกมา พอดึงออกมาแล้วมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ไม่มีอะไรเลย มีร่องให้แกะลายอยู่นิดนึง ไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่านะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว เอาเป็นว่าในด้านของอาวุธเนี่ย HEINDREE ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรที่หวือหวามากนักนะครับ ตามที่บอกไปตั้งแต่ต้นว่ามันคือหุ่นเบ๊นะครับ หุ่นเบ๊เป็นหุ่นแบบเหมือนหุ่นยนต์ทหารรับใช้ตัวประกอบอะไรประมาณนั้น สีสันของตัว HEINDREE เนี่ยก็จะออกแนวเขียวมิ้นท์ที่ ติ้นสีเทาลงไปนะครับ ใส่สีเทาลงไปหน่อยมันก็จะดูแบบมนๆตุนๆหน่อย ตัวหัวเนี่ย จะเป็นแนว mono eye แล้วเหมือนแบบลักษณะคลุมตรงนี้มันก็เหมือนแบบใส่ hood ใส่ผ้าคลุมอะไรอยู่เนาะแล้วก็มีเขาอยู่หนึ่งเขา ซึ่งตรงเขาเนี่ย มันเป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์สีขาวให้เราแบบพันเข้าไปนะครับสำหรับสติกเกอร์ตัวนี้ก็ มีมาให้นิดหนึ่งนะฮะประมาณนี้ อันนี้คือสติกเกอร์ของตัว HEINDREE นะครับ มีมาให้เท่านี้แหละ ให้เราแปะตามจุดต่างๆ backpack ของมันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็น thruster เป็นท่อพลังงาน 3 ชิ้น ซึ่งสามารถขยับได้เล็กน้อย เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ตัวนี้หลุดง่ายมากเลย คือถ้าขยับมันเยอะๆเนี่ย มันจะหลุดออกมาละก็ระวังหน่อยละกัน ซึ่งข้อต่อของ backpack ของตัวเนี้ย ก็จะเป็นแบบ 2 รูแบบนี้ ดังนั้นมันสามารถเอา backpack ของ หุ่นตัวอื่นใน The Witch from Mercury มา custom ด้วยกันได้นะครับ เกือบทุกตัวเลย เกือบทุกตัวสามารถ custom ด้วยกันได้ จุดเด่นของตัวเนี้ย ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะ ผมรู้สึกว่ามันมีความออกแบบมาคล้ายๆกบเนาะอันนี้ดูขามัน ขามันจะเป็นกลมๆ นะฮะ ข้างล่างจะเป็นแบบนี้ เป็นกลมๆแบนๆเนี่ยมันคล้ายๆขากบและขาข้างหลังเนี่ยจะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะฮะ เป็นลักษณะประมาณนี้ ก็คล้ายเท้าสัตว์เท้าสัตว์กีบอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ ก็เป็นส่วนผสมดีไซน์ที่แปลกๆเหมือนกัน ตรงเนี้ยผมเรียกมันว่าแมงดาทะเล <laughs> แม่งเหมือนแมงดาทะเลมากเลยเอาแมงดาทะเลจับมาแปะแปะเข้าไปนะครับ เอาตรงๆจริงๆในแง่ของรายละเอียดแล้วก็ detail มีมิติอะไรพวกนี้มันมีนะ มันก็มีอยู่ในตัวของตัว High Grade HEINDREE ตัวนี้อย่างช่วงหัวไหล่เนี่ยเกราะบริเวณตรงหัวไหล่สองข้างเนี่ย ผมว่ามันก็ดีไซน์ออกมาได้สวยงามนะครับ ดูเท่ดี ผมติดอยู่อย่างเดียวเลยนะ กันพลาตัวเนี้ยคือผมรู้สึกว่ามันเป็นกันพลาที่ ลดต้นทุนไปหน่อย พวก part ส่ง part ใสอะไรที่กันพลาในตระกูลไอ้ Glassy House เนี่ยใช่ไหมบ้านเบกิลเนี่ยมันจะมี part ใสอยู่ตามหัวไหล่ต้นขาตัวนี้ไม่มีเลย ตัวนี้ตัดออกหมดเลย ตรงเนี้ยที่เห็นเงาเงาตรงช่วงหัวไหล่ตรงเนี้ย อันนี้คือสติกเกอร์นะสติกเกอร์สีม่วงๆมันให้แปะสติกเกอร์เข้าไป ทางด้านหน้าและด้านหลังเลย นะครับ ตรงเนี้ยเงาเงาตรงเนี้ยที่เป็นร่องๆเนี่ย แปะสติกเกอร์เข้าไป แล้วก็ต้นขานี้ก็ไม่มีอะไรเลย ไม่มีสติกเกอร์เลย เป็นพลาสติกโล่งๆนะครับ ตรงนี้ก็ร่องตรงเนี้ยก็เป็นสติกเกอร์แปะลงไปเช่นเดียวกัน ที่บอกว่าเป็นกันพลาแบบเหมือนลดต้นทุน เพราะว่าเดี๋ยวผมเอาให้ดูแมคคาเอลิสนะครับ ราคาพอๆกันเลย เห็นไหม ตรงเนี้ยเป็น part ใสนะครับ หัวไหล่ part ใสนะ ตรงนี้ก็ part ใสนะครับ มีให้ติดนะครับ ทั้งที่องค์ประกอบอะไรเนี่ย ก็แทบไม่ต่างกันเป็นตระกูลเบกิลเหมือนกันนะครับเอาดูตั้งแต่ตัวต้นเลย ต้นแบบเลยเบกิลบิล เบกิลบิลเห็นไหมตรงนี้เป็น part ใสนะครับ หัวไหล่เกาะหัวไหล่ part ใสนะครับ ตรงนี้ part ใส part ใสหมดเลยนะครับ แต่ HEINDREE ไม่มีนะ HEINDREE คือสติกเกอร์ล้วนๆสติกเกอร์สติกเกอร์มีตรงเนี้ย ห้องคนขับเห็นไหมห้องคนขับใสๆตรงเนี้ย มันจะเป็น part ใสมีแค่นี้จริงๆนะฮะมีแค่นี้จริงๆ แล้วก็ตรงตรงตามัน mono eye ตรงเนี้ยนะครับ ส่วนจุดอื่นที่กันพลาสายเบกิวตัวอื่นมีตัวนี้ไม่มี ดังนั้นก็อาจจะดูเป็นเหมือนกันพลาที่ดูประหยัดประหยัดหน่อยอะสำหรับบันไดนะครับ แล้วก็ผมคิดว่ามันก็คล้ายๆกับหุ่นเบ้ในพวกลีโอลีโออะไรประมาณเนี้ยแนวๆนั้นนะครับของกันดั้มภาคอื่นๆ คือเป็นตัวประกอบที่อาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักนะครับ แต่ว่าใครที่ชอบ custom กันพลา ก็สามารถซื้อไป custom ซื้อไปทำสีใส่รายละเอียดจับชิ้นส่วนของ ตัวนั้นตัวนี้มาประกอบเข้าด้วยกันได้นะครับ คือมันเล่นได้เยอะนะครับโอเค ถามว่าน่าซื้อไหมผมมองว่าเฉยๆนะเฉยๆ เอาเป็นว่าถ้าคุณแบบไม่ได้สนใจอะไรมันก็ไม่ต้องไปซื้อหรอกนะครับ ไม่ได้แบบโดดเด่นเท่เทออะไรมากมาย คือถ้านับด้านความเท่เนี่ยไอเนี่ยแมคคาเอลิสเท่กว่าเยอะนะครับไอเนี่ยคือหุ่นอัศวินเลย ส่วนไอนี่คือหุ่นทหารอ่ะมองอย่างเงี้ยจะรู้สึกเลยไอนี่แม่งหุ่นทหารชัดๆทหารตัวประกอบด้วย ส่วนแมคคาเอลิสนี่คือหุ่นเจ้าชายเลยนะฮะดูรายละเอียดดูอะไรพวกนี้นะครับ ดังนั้นถ้าคุณไม่ได้สนใจตัวประกอบก็มองข้ามไปได้เลยนะครับ ราคา 590 บาท อาจจะรู้สึกว่าแบบแพงๆไปนิดนึงด้วยซ้ำนะครับ ทั้งที่รายละเอียดอะไรมันก็ใส่มาก็โอเคนะ สีก็แบบไม่แย่นะครับ สีเขียวมิ้นท์ติดอยู่อย่างเดียวคือ จริงๆ จุดที่มันเป็น part ใสได้ก็ควรจะใส่มาหน่อยนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่ใส่ part ใสมา อาจจะเป็นเพราะว่ามันใส่ลำบาก มันต้องคิดเยอะ เป็นกันพลาที่ข้อต่ออะไรก็ดีนะอ่ะ งอขา ก็งอได้เยอะนะ อันนี้งอขา งอขาได้โอเคอยู่นะครับถือว่างอได้เยอะนะครับ ไอ้ขากบก็งอได้ประมาณนี้หมุนได้นะครับหมุนได้แขนก็พื้นฐานทั่วๆไปก็เป็นตัว V นะครับเป็นตัว V ตรง thruster นี่ก็ดูดีอยู่นะครับไปทำสีเพิ่มสีเงินเงินน่าจะสวย ถ้าสนใจก็ซื้อนะครับแต่สำหรับผมก็คิดว่าไม่ใช่กันพลาที่ must have อะไรนะครับหุ่นตัวประกอบแหละนะครับสำหรับ High Grade HEINDREE ตัวนี้จาก The Witch from Mercury ครับตัวที่ 16 ราคาประมาณ 590 บาท ถ้าชอบก็ซื้อถ้าไม่ได้สนใจก็ผ่านไปได้เลยและนี่ก็คือกันพลา Vlog ในคลิปนี้ครับ ถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกชอบคลิปรีวิวกันพลาที่ผมทำและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปโหลดให้ชมกันอีกในอนาคตนะครับ